สวัสดีค่ะ มาทำกระทงดอกกล้วยไม้กันค่ะ เตรียมใบตองขนาด ห้าคูณสิบห้า เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราเริ่มต้นด้วยการพับครึ่งค่ะ เมื่อพับครึ่งเรียบร้อยนะคะ เราจะทำการตลบเข้ามา สี่สิบห้า องศา และก็ เก้าสิบ องศาค่ะ และอีกด้านก็เช่นเดียวกันนะคะ สี่สิบห้า องศาและ เก้าสิบ องศาค่ะ จากนั้นเราจะทำการพักไว้ก่อนนะคะ หาอะไรมาวางทับไว้ก่อนได้เลยค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ก็เอาดอกกล้วยไม้ค่ะ ดึงออกมานะคะ หนึ่งกลีบ เมื่อได้หนึ่งกลีบนะคะ เราก็ทำการตัดค่ะ ให้มันเป็นปลายแหลมนะคะ เพื่อที่จะได้มีทั้งสีขาวเล็กๆ แล้วก็เป็นสีของดอกกล้วยไม้ค่ะ แซมเข้ามา จากนั้นนะคะ เราก็มาไว้ด้านในค่ะ ไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็พับเข้ามาค่ะ พับข้างซ้ายและด้านขวา จากนั้นก็ทำการแม็กด้านล่างไว้ก่อนนะคะ เพื่อทำการล็อกชิ้นงานให้อยู่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็นำใบตองนะคะ ขนาด เจ็ด เซนติเมตร คูณ สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ ทำการพับครึ่งค่ะ และก็พับลงเฉียง สี่สิบห้า องศาและ เก้าสิบ องศา ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วหน้าตาประมาณนี้ เราก็เอามาซ้อนกันค่ะ โดยจะสับวางกันเล็กน้อยนะคะ ตามภาพ จากนั้นนะคะ ก็พับเข้ามาและก็จับจีบด้านปลายนิดนึงค่ะ พับเข้ามาแล้วก็จับจีบด้านปลายตามภาพเลยนะคะ และก็ใช้แม็กค่ะในการแม็กเพื่อที่จะยึดติดชิ้นงานค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็เป็นชั้นที่สามนะคะ ขนาดใบตองเท่ากันเลยค่ะ เจ็ดคูณสิบห้า เซนติเมตร พับก็เหมือนการเฉียง แล้วก็ เก้าสิบ องศาทั้งสองฝั่งนะคะ เรียบร้อยก็ทำการติดให้มันสับหว่างกันค่ะ แล้วก็จับจีบด้านปลายเหมือนเดิม พับเข้ามาแล้วก็จับจีบด้านปลายนะคะ เรียบร้อยก็ทำการแม็กติดได้เลยค่ะ และก็ตัดปลายชิ้นงานให้สวยงามนะคะ แค่นี้เราก็จะได้กลีบแล้วล่ะค่ะ ต่อมาเราก็นำกลีบที่เราได้เตรียมไว้เรียบร้อย มาติดที่ฐานกระทงที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ โดยติดโดยรอบนะคะ เราจะติดเพียงแค่ชั้นเดียวเท่านั้น เมื่อติดจนครบนะคะ หน้าตาของกระทงเราก็ออกมาประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปตกแต่งด้วยดอกไม้ธูปเทียนตามที่เราชอบเลยค่ะ คลิปเราใช้เป็นดอกกล้วยไม้ค่ะ ใครมีดอกอย่างอื่นที่คิดว่ามาตัดสีกันแล้วมันสวยก็ทำได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับมือใหม่หัดทำกระทงนะคะ